นำไปดิมึงนำไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
สวยละ
ไอ้แกวิ่งไปไหนแก
วิ่งวิ่ง
คนเส้นไปไหนแล้ววะ
วิ่ง ว้าย ไอ้อะ
โอ้ ยโอ้ยเชี่ยนี่ ความน่าสะพรึงกลัว
แต่มันตามเรา
มันมันมันเดินผ่านกูไป
ใช่
มันตามเราไง โอ้ไม่
ไอ
เด็กใหม่มีให้กินไม่กินเนาะ
อะไร อะไร
ไอ้เหี้ย หลอด
มึงพูดอะไร
ภาพหลอด ภาพหลอด
ฮะว้ายว้าย
เออแป้งภาพหลอดที่ปากไกคือ
เชี่ยหน้ากูเลยเมื่อกี้ หมดละไป
ไอ้ไก่จม ไก่อะไร
ภาพหลอนไม่เป็นไร เอ
แย่ไหม
อมาได้เลยเฮียแล้วมันก็จะใส่คอสเพย์เป็นมังกรบินไงมึงเคยเห็นปะล่ะเฮียขบวนจีนที่แบบเดินตีกลองไปไปมาอยู่ๆก็ใส่ชุดมังกรแล้วก็บินไปบนท้องฟ้าเลยอ่ะเชี่ย ทำไมไม่พูดอะไรเลยอ่ะตัง
ตึงมาก
<laughs> ผมไม่อยากคุยกับกูแล้วไอ้เหี้ย
เรื่องเรื่อง
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมทำไมโอ้บ้าสเต็ปการเดินแบบโยคะ ไอ้ตังไม่ได้ใส่รองเท้าอ่ะเดินเท้าเปล่าเลยอ่ะ
โย
แล้วมึงจะเดินวนเพี้ยเลยเนี่ย
เรียกว่าหมุนตัวเขาเรียกว่าหมุนตัว
ไม่ถือไฟฉายว่าตัง ไอ้
อะไรวะ
ภาพหลอนนี่ไอ้สัส
มีอะไรไง อะไรวะ
โคตร ไอ้เหี้ยมึงเดินมึงเดินไปก่อนกูแต่ทำไมกูโดนวะ
อะไรวะ
มันไม่มีเว้ยมึงเชื่อคำกูได้แล้วมึงจะย่อทำเหี้ย
อืมอืม
ว้าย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 
อะไรวะ
ภาพหลอนนี่เหี้ย
อะไร อะไรวะ อะไรวะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกูเจอคนเดียว อ่ะกูหมุนแล้วห้าอันเหลืออีกอันหนึ่งไว้ตัง
อะไรวะ
ภาพหลอนสิสัสเฮ้ยแล้วมันกูเจอคนเดียวเลยอ่ะ
อ๋อนี่ออกไม่ได้อะ เออ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นเลยเว้ยตัง
เราต้องเข้าข้างล่างไหมอืมเข้าข้างล่าง
มันมาด่ามาด่าไง มึงเข้าใจเขาว่ามาด่า
อะไรวะ ถ้ากูลงมาข้างล่างแล้วทำไมมันไม่ลงคือลงไว้สักทีวะ
เหี้ยหน้าชายเลยสัตว์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจอดสวยจอดสวยมาก
ตัวใหญ่ ตัวมันใหญ่มากเลยเนี่ย
ขอถ่ายหน่อยสิว่าขอถ่ายหน่อย อะไรโอ้ยเหี้ย กูว่านี่น่าจะศพกูแล้วล่ะ
แล้ววิธีกดเปิดวาล์วน้ำทำยังไงวะ
เฮ้ย ของกูมันต้องหมุนไปทางขวาพองั้นละ ใครตาย
เฮ้ยผีผีผีมันดักหน้าทางทางทางออกอ่ะ
โอ้เสียจ้า
โอเคเสียงเสียง
พ่อไอ้เหี้ย
ผีผี ผีอยู่หน้าทางออกเลยไกด์
ไอ้เหี้ยกู กูเพิ่งเข้าไปดูไอ้สัสพอกูหันหน้าไปปุ๊บกูจับมันแล้วไปฆ่าคนในนั้นเลยป่วย
รู้ได้ไง มาจากเสียงก็ต้องตกใจหน้าดูอะ jump scare อะ
เออเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ What the fuck ตัวอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ได้อีกศพหนึ่งละ
เออตัวอะไรวะ แต่ว่าต้องเดินไปทางซ้ายใช่
เฮ้ย เซนแม่งแม่นวะ
แล้วบอกว่าให้หากุญแจแล้วหมาจะไล่มึงเว้ยโอเคกูเข้าใจละ ถ้ามึงได้กุญแจแล้วมันก็จะออกจากที่ได้แต่กูว่าอะไรเนี่ย แล้วกูก็อะไรเนี่ย
แอคโปร
เหี้ยอะไรเนี่ย เออโอเคปะ
ไปเจอกันที่ห้องไอ้ตรงกงอ่ะ
อีกวิ่งเลยแล้วกันเพราะว่าไอ้ยกู
อ่าไม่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 
ไอ้
ชี
อ่ามาฆ่ากูแล้ว
<laughs> ชีวิตมึงหมดแล้วสินะ game over แล้วตัง <laughs> มันจบแล้วโอ้ท่อ
เออบ้า
<laughs> มึงพ่ายแพ้แล้วตัง
ไอ้เหี้ยกูย่องไม่ทันว่ะไอ้เหี้ย